สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมามังงะเรื่องโลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติกในตอนที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ไปดี้เคยบอกว่าการล่าในครั้งนี้อาจจะใช้เวลามากกว่าสิบวัน ถ้างั้นฉันก็ต้องอยู่ในเผ่าหมาป่าที่ไม่คุ้นเคยตามลำพังนะหรอ นายจะทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียวหรือเปล่า พาฉันไปด้วยได้ไหม การล่ามันอันตรายเกินไป เจ้าอยู่ที่นี่จะปลอดภัยกว่า แต่ฉันอยากอยู่กับนายนี่นา หวนหวน เราออกล่าสัตว์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง ซึ่งฤดูหนาวสำหรับมนุษย์สัตว์แล้วจัดว่าอันตรายเป็นอย่างมาก ขาดแคลนอาหารอย่างหนัก อีกทั้งความเย็นจัดยังทำให้มนุษย์สัตว์จำนวนมากเสียชีวิตในทุกฤดูหนาว ดังนั้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาว ข้าและตัวผู้ตัวอื่นๆในเผ่าหมาป่าจำเป็นต้องเข้าไปในป่าลึก เพื่อหาเสบียงอาหารเพิ่มกลับมาอีกที่ก็น่าจะประมาณอีกทีก็น่าจะประมาณอีกสิบวัน มีสัตว์หลายชนิดที่อาจที่อันตรายยิ่งกว่าแมงมุมกลายพันธุ์หลายเท่าอาศัยอยู่ในป่าลึก ข้าไม่สามารถปล่อยให้เจ้าตกอยู่ในอันตรายได้ ฉันเข้าใจแล้ว เขาพูดถูกแล้วล่ะ ถ้าคนอย่างฉันเข้าไปด้วยก็มีแต่จะถ่วงไปดี้ซะเปล่าๆ หวนหวน เจ้าเป็นตัวเมียของข้า ดังนั้นเจ้าเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับข้า ถ้างั้นนายก็รีบกลับมาโดยเร็วแล้วกัน แล้วก็ต้องปลอดภัยกลับมาด้วยนะ เมื่อมาโลกใบนี้คนแรกที่ฉันได้พบก็คือไปดี้ และไม่นานเขาก็กลายเป็นที่พึ่งแห่งเดียวของฉันโดยไม่รู้ตัว ข้าได้ไหว้วานให้หมู่มู่เซียนช่วยดูแลเจ้าแล้ว นางเป็นตัวเมียในเผ่าหมาป่าซึ่งมีอายุไล่เลี่ยกับเจ้า พวกเจ้าทั้งสองน่าจะเข้ากันได้ดี ตัวเมียตัวน้อยผู้ผิดดูผิดหวังมาก อย่าเศร้าไปเลยนะ เจ้าอยากได้อะไรข้าจะนำกลับมาให้เจ้า ถ้างั้นไปที่ถ้านายเห็นสิ่งเหล่านี้นำกลับมาให้ฉันด้วยได้หรือเปล่า สิ่งนี้คืออะไร พวกนี้คือเม็ดยี่หร่านและโป่ยกั๊ก ซึ่งทำอาหารให้มีซึ่งทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยขึ้น ตกลง ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะทิ้งมีดกระดูกไว้ให้เจ้า เอาไว้ใช้ป้องกันตัวนะ อืม รอข้ากลับมาล่ะ แฮม อุ๊ย รบกวนพวกเจ้าทั้งสองแล้ว ไปดี้ เจ้าหาตัวเมียตัวน้อยที่น่ารักเช่นนี้มาจากไหน นางก็คือมู่เซียน ว้าว พอมองใกล้ๆยิ่งน่ารักกว่าเดิมอีก ข้าจะไปแล้ว ฝากเจ้าดูแลหวนหวนทีนะ เจ้าวางใจได้เลย ครั้งนี้ข้าต้องนำอาหารกลับมาให้เพียงพอเพื่อให้ตัวเมียตัวน้อยสามารถอยู่รอดในฤดูหนาว ในเวลาเดียวกัน เออ พี่มู่เซียง มู่เซียน ฉันอยากออกไปข้างนอกค่ะ พี่ช่วยพาฉันไปหน่อยได้ไหมคะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ ได้สิ เราไปกันเถอะ ไปต่อตอนที่สี่โอ้ยี่สิบสี่กันเลยค่ะ ห้ามแอบกินนะ ฉันเห็นแต่ตัวผู้ชายแก่และมนุษย์สัตว์เด็กเล็กกำลังทำงานกันอยู่ ผู้หญิงไปไหนกันหมด ผู้หญิงในที่แห่งนี้ไม่ต้องทำงานอะไรเลยจริงๆสินะ ถ้าฉันกินและเกียจคร้านเหมือนพวกนางคงจะไม่กลายเป็นแบบนั้นหรอกใช่ไหม พี่มู่เซียง พี่ช่วยสอนวิธีฟอกหนังสัตว์ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฮะ ข้าทำเป็นแต่ตัวเมียอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้หรอกนะ แค่ให้กำเนิดลูกอย่างสบายใจก็พอแล้ว ฉันรู้สึกเบื่อๆก็เลยอยากหาอะไรทำสักหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีทักษะใดๆบนโลกนี้ ทำได้แค่ให้กำเนิดเท่านั้นมันเป็นความคิดที่น่ากลัวมากเลยนะ ก็ได้ฉันจะสอนวิธีฟอกหนังให้ เฮ้ มองทางต้นน้ำสิ ข้าตาฝาดไปหรือเปล่า ฉันทำความสะอาดถูกต้องหรือเปล่าคะ ถูกแล้ว เสร็จแล้วก็ตากในที่ร่มแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปได้เลย ตัวเมีย ตัวเมียนี่นะ ตัวเมียบอบบางที่ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่ริมแม่น้ำ ตัวเมียสองตัวแถมทั้งคู่ยังสวยมากด้วย ตัวเมียที่ตัวเล็กเล็กตัวนั้นทั้งสวยทั้งน่ารัก ข้า ข้าจะไปคุยกับพวกนาง ข้าก็ด้วย ข้าออกไปก่อนนะ ข้าแก่กว่าเจ้า ข้าจะออกไปก่อน โอ้ย อาศัยพวกเจ้าเนี่ยนะ เฮ้ย โอ้ย เจ็บนะ ข้าไม่กล้าแล้ว หัวหน้าเผ่าไม่ใช่หรอน่ะ เจ้าสนิทกับหัวหน้าเผ่าซวงหวินหรือเปล่า ก็ไม่ได้สนิทมากหรอกค่ะ เขาเอาแต่จ้องมองเจ้า ไอ้เจ้าหมาป่าขนเงินตัวนั้น อีกแล้ว พี่มู่เซียง ตาฝาดแล้วล่ะ เขาเดินมาแล้ว ฮะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่ธุระอะไรของนาย เสียงของนางช่างนุ่มและละมุนเหมือนเมื่อคืนเลย แย่แล้ว ร่างกายของข้ากำลังมีปกิ ปฏิกิริยา หัวหน้าเผ่าผู้เกลียดชังตัวเมียถูกปลุกเร้า ฮ่าฮ่า นี่เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยเชียวนะ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ แล้วก็ถ้าอยากอ่านเองก็ที่ Facebook เลยนะคะ คือแอดอาจจะอ่านตะกุตะกะหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดง่วงนอนนะคะ มันดึกแล้วเนาะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ